ตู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  สวัสดีครับท่านกำลังรับชมรายการ Guy Minecraft TV วันนี้ก็จะมารีวิว seed โกโก้บีน แล้วก็มีแมงมุมถ้ำด้วย นี่ครับชื่อ seed 3825 3825จะไปดูกันว่าแมงมุมอยู่ตรงไหน ที่เอ็ดบินกระตุกตรงนี้เลย เดินตรงตามกระบองเพชรนี้มาเดินตุ๊ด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  ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด คุณจะเห็นรางรถไฟใช่ไหมครับ นี่ไงครับรางรถไฟ ตรงนู้นก็มี เต็มเลย โอ้แมปไม่โหลด นี่อยากได้รางรถไฟก็มาขุดเจาะเอา นี่อู้อู้อู้ แมงมุมถ้ำเปิดมายังเนี่ยโอเคเปิดละ ทำไมมัน จะมีทองเยอะแยะเลยครับ จะพาไปดู อุ้ยติดใหญ่ นี่ก็ทอง ฮ่า นี่ก็เจอแมงมุมถ้ำอีกแล้ว นี่ก็เหล็ก เหล็กทอง สำหรับคนที่อยากไปในเธอ แต่ว่าไม่มีเพชรเลย <laughs> มีฐานด้วย <laughs> นี่ไงมีบั๊กเลย ปิว ปิว ถอดลงมดมา ไม่ ทองหมดแล้วเหรอ น่าจะหมดแล้ว โอ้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  โอ้โอ้ โอ้โอ้ หมดแล้วมั้ง ก็น่าจะมีแค่นี้แหละ อือฮึ ปิดไงวะลืมไปละ ดาวลี ตึ๊บ